เอามกซิมแม่มก
หืม
ซิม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 
ซิมขอซิมกุ้งได้บ่นี่
ได้
โอ้โหพี่น้องเอ้ย
<laughs>
อื้อหือ
แซ่บบ่ รสชาติเด็ด อุ้ยกินน้ำเนี่ย สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วค่ะแพรวพราวสาวอีสานกับรายการหมกแพรวพากินค่ะพี่น้อง
ครับผม
จ้า
มื้อนี้นำเสนอเมนูหยังแพ้ว
ยำหมูยอค่ะ
โอ้ยำหมูยอติ
ยำหมูยอ
ยำหมูยอ
กับกุ้งสดค่ะนี่แต่ว่า
ครับเป็น
เฮาบ่เฮ็ดยำกุ้งสดเด้เฮาจะเฮ็ดสุกค่ะเฮาต้องลวกจักหน่อย
เฮ็ดสุก ครับผม
แล้วอั่น เอฟ ซี เพิ่นว่าแพรวพราวคือบ่รีวิวหมูยอแหน่ว่าซั่น
อืม
หมูยอก้อนหนึ่งนี่จะยำได้หลายขนาดใดต้องมาเบิ่งกันนะคะ
ครับผม
มาเฮ็ด
เอา ลงมือทำกันได้เลยครับ
จ้ะ มาแล้วแล้วเตรียมเครื่องปรุงแล้วแล้วค่ะบัดทีนี้พี่น้องเฮาสิมาปรุงกันเนาะ
ครับ
ก่อนอื่นเฮาใส่ใส่หมูยอบ่ใส่หมูยอซะก่อนนะคะ
ใส่หมูยอกัน นะครับ หมูยอนี่เป็นหมูยอหนังครับพี่น้องครับ
อันนี้เป็นหมูยอหมูยอหนัง
นี่ครับ
หมูยอหนังแล้วก็เฮาก็จะใส่
หอมลง
หอม
หอมแดง
หอมใหญ่หอมหัวใหญ่ค่ะ
ครับ เสร็จแล้วก็เป็นเห็ดหูหนูขาวครับ
เห็ดขาว
หูหนูขาวก่อน แล้วก็ตามด้วยน้ำจิ้มครับ
ตามด้วยน้ำจิ้มอันนี้ใส่เนาะใส่บ่
มักถั่วก็ใส่ถั่วครับพี่น้องครับ
มักถั่วก็ใส่ถั่วค่ะ
ถั่วลิสงนี่แพ้วๆมักใส่ถั่วลงไปนะครับ
ใส่ไปเลยหนึ่งห่อ
โอ้โห
อุ้ยหอมอ่ะ
ราดลงไปเลย
ตามด้วยน้ำจิ้มนี่น้ำจิ้มเฮาเฮ็ดแล้วแล้ว
เทเลยครับเทเลยครับ ชึบ
อุ
โอ้โห้
ยอู้เป็นตาแซ่บแท้เนาะ
หอมลงครับทีนี้ ลงเลย
แล้วเราก็เอาหอมลงค่ะพี่น้องมีหอมกับขึ้นช่าย
หอมกับขึ้นช่าย
จ้ะ
เสร็จแล้วก็จะเป็นตัวนี้ครับ ชิม
นี่กุ้งค่ะกุ้งกุ้งเอาลงเลย
โอ้โห กุ้งนี้เขาลวกเอาครับ
เฮาลวกแล้วค่ะเพราะว่า
ไม่ทำสุกมาก
จ้ะ
มันจะเสียรสชาตินะครับ โอ้โห พี่น้องเลย
เห็นบ่ค่ะ
ยำหมูยอใส่กุ้งสดโอ้ย
อุ้ย กุ้งเกือบสด <laughs>
คนครับพี่น้องครับวันนี้
อุ้ยพี่น้อง
เบิ่งน้ำยำครับพี่น้อง
อืม
น้ำยำเราใช้พริกแห้งเอานะครับ
จ้ะ
บางคนมักพริกสดก็ใส่พริกสด โอ้โห
โอ้จะแซ่บบ่พี่มก
สุดยอดเลยครับ
มีหมูยอห่อหนึ่งกุ้งครึ่งกิโล
กุ้งครึ่งกิโล
เห็ดขาวดอกหนึ่ง
อ่าเห็ดเห็ดหูหนูขาว
จ้ะแล้วก็
ดอกหนึ่ง
หอมใหญ่
ครับ
เครื่องปรุงก็ตามนั้นเลยค่ะ
ครับผม
ชิมก่อน อืม
สุดยอดเลยครับ
แซ่บ
<laughs> ยำหมูยอหนังนะครับ
นะ
แล้วก็
ขอใส่ผักอันนี้อีกได้บ่
ใส่
ขึ้นช่ายมากิน
อ๋อได้ครับได้แล้วแต่สิมัก เราใส่เยอะ เราชอบก็ใส่เยอะๆครับขึ้นช่ายมันหอม นะครับที่สำคัญขึ้นช่ายก็เป็น ยาขับลมในกระเพาะด้วยนะครับ ใส่ลงไปเลย
นี่ คนอีกพี่น้อง
คนให้เข้ากัน
ได้ละรสชาติโอ้ย
นะครับ น้ำยำเนี่ยเราสิเฮ็ดให้มันฉ่ำๆแน่นะครับ
นี่เห็นบ่เนื้อหมูยอนี่เห็นบ่
นี่ครับ
เนี่ยค่ะ
หมูยอ
หมูยอหนังเพิ่นจะติดกันแหน่จักหน่อยเด้
อืม
แต่บ่เป็นหยังดอก นี่
โอ้โห
เพิ่นจะติดกันแบบนี้เห็นบ่
ครับผม
อ่ะเสร็จละเรียบร้อยตั้งโต๊ะ
อ่ะ เสร็จแล้วครับ
โอ้ยซ้ำใหญ่เลยพี่น้อง พี่มากินน้ำกันค่ะ <laughs> ปาดพี่น้องเอ้ย ยำหมูยอ หมูยอหนัง กุ้ง ยำหมูยอหนังแล้วก็กุ้งค่ะพี่น้องโอ้ยแต่สะอ่อนนี่มาเด้อแดงจึงคืงอยู่เอามกซิแม่มก
หืม
ซิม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 
ซิมขอซิมกุ้งได้ป่ะนี่
ได้
โอ้โหพี่น้องเอ้ย
<laughs>
อื้อหือ
แซ่บบ่ รสชาติเด็ด อุ้ยกินน้ำเนี่ย บ่เตรียมน้ำเนี่ยบ่ <laughs> คิดว่าต้องเผ็ดแน่นอนเดี๋ยว
อืม รู้สวัสดีครับ สวัสดีครับ หมกฮวกครับ <laughs> อันนี้แผนกกินครับ มาเด้อพี่น้องเด้อกินยำ นะครับ โอ้โหยำหมูยอครับพี่น้อง อยากให้เห็น
โอ้ย
อยากให้กิน พี่น้องเอ้ย ใส่กุ้งสดๆนะฮะ
เตรียมน้ำ <laughs>
หมูยอครับ
ตีธรรมะใช้เลยดินี่
หมูยอ ถ้าบ่อมันจะอร่อยมาก
อุ้ยตักน้ำยำใส่พี่ พี่น้องตักน้ำหวด อืม
เพราะแป้งเขาจะน้อย
อืม
กุ้งครับ
อืม จิ้มจิ้มใส่น้ำ จิ้มใส่น้ำนะ อืม ฝีมือดีตัวนี้
ไอ้น้ำกุ้งเป็นกุ้งลวกนิดนึงนะฮะมันสิมันนั่น เนื้อจะแน่น
อืม เนี่ย โอ้ยผีหมูยอน่ะ พี่น้อง หมูยอหนังแซ่บ ยำแซ่บนะพี่หมก
เราเน้นเครื่องวะเนี่ย <laughs> เน้นหูขาว
อืม ไม่อีกพักมัน อืมอะไรคุณ
ทานกับสลัด อืม
อืม
น้องเฉิมบ่อยู่ครับมื้อนี้ ไปหาหมู
ในบ้านจะเฮ็ดกินน่ะ
บ่
นั่น
แม่ก็เฮ็ดกิน อืม กุ้ง
อืมพี่น้อง เนี่ยเพิ่นว่าหมูยอก้อนหนึ่งได้หลายส่ำใด คันเฮ็ดออกมาแล้วมันก็ได้หลายเพราะเราก็ใส่เครื่องอันอื่นนำ
บางคนก็เอาไปทำยำเนาะหมูยอเนาะ
อืม
บางคนก็ เอาไปปาดทานกับข้าวสวย ลาบก็ได้เด้อ หมูยอลาบเลย
ยำแบบกินนำข้าวก็ได้
อืม อืม
โอ้ย
แมลงไม้ลง นี่ครับกุ้งพี่น้อง ขอหยิบนะฮะ
ได้เลยผัวเมียกันบ่เป็นหยัง
อืม
อืม หมกอาปาก หนึ่งสองสาม เฮียบ่
กินผักลงเยอะๆสิบ่ได้แสดงท้องพี่น้อง
อืม
อืม โอ้โหมโหฬาร
บ้านตาไทย
บ้านตาไทย เนี่ย
อืม กุ้ง
กุ้งครับพี่น้อง
หมูยอมีตอนนี้ไง
โอ้
อืม ไผอยากก็ฟ้าวสั่งแล้วก็ไปเฮ็ดกิน <laughs> เมื่อกี้ได้ขายอัน
หมูยอ
อันนั้นเด้ เพิ่นโทรมาสั่งให้เฮ็ดแจ่วแมงดาให้
โอ้
เอาปุกใหญ่ๆได้กินโดนๆ
แซ่บตัวแจ่วแมงดา
อืม
แต่เรายังบ่ได้ผลิตออกมาดอก
แต่ว่ามีคนสั่งแล้ว
แม่เพิ่นอยากฝากความคิดถึงทุกคน เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ
ฝากความคิดถึงให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ
แล้วก็ส่งกำลังใจให้แม่พรเด้อแม่พรที่เราบ่สำบายนะครับแต่ว่า
เพิ่นบ่สำบาย
แม่เราก็อยากกินนั่นกินนี่
น่าอยากกินแจ่วอั่น
โทรมาหาแพรว
แมงดา
แพรวเอ้ยตำแจ่วแมงดาให้ลูกแน่เอ้ยให้แม่แน่ลูก
อืม
แม่เราบ่สำบายแม่เซาเร็วๆเด้อแม่เด้ออย่าไปเฮ็ดอั่นอย่าไปหันมานี่หลายนอนพักผ่อนอยู่บ้าน <laughs> อย่าทำงานหนักนะครับถ้าเราเฮ็ดงานหนักร่างกายเราบ่แข็งแรง
แม่นคือคือเจ้าน่ะ
พักผ่อนหลายๆครับ
เจ้าบอกเจ้าของแหน่
ก็บอกเจ้าของคือกัน
หมกเอ้ย
อืม
นอนพักผ่อนแหน่เด้ออย่าเฮ็ดงานหลาย
หมกยังสู้ได้นี่สู้ได้อยู่ก็ขอสู้ไปก่อนเนาะช่วงที่เราเฮ็ดได้เราก็เฮ็ดอะพี่น้องครับอิหยังก็แล้วแต่งานก็คือกันช่วงที่เราเฮ็ดได้เราก็เฮ็ดไปนะครับถ้าช่วงที่เราเฮ็ดบ่ได้เราก็มันเฮ็ดบ่ได้เดะ
เอฟ ซี เพิ่นถามมาว่าเป็นหยังคือได้มาเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายปลา
อืมมื้อนั้นผมย่างไปตกน้ำ
โอ๊ย
บ่แม่นบ่
บ่แม่นจุดเริ่มต้นก็เริ่มจากการส่งปลาให้พี่สาว
อืม
ส่งต่างประเทศ
มีผู้สาวอยู่ต่างประเทศ
พอดี เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นก็เห็นปลา
กุ้ง
เพิ่นเห็นว่าปลางามจั่งซี้นะคะเพิ่นก็เลยสั่งเข้ามาบัดนี้ก็เลยเป็นการค้าขายไปโดยปริยายเป็นพ่อค้าแม่ค้าไปในมื้อนั้นล่ะพี่น้องที่แรกเราก็เฮ็ดคลิปแล้วเราก็เว้าว่าเราสิเฮ็ดส่งปลานั่นแหล้วเนาะบ่คิดว่า เอฟ ซี สิอุดหนุนคักปานนี้บัดนี้ซื้อแล้วเพิ่นก็ซื้อซ้ำก็ต้องขอบคุณนำนะคะ
ก็เป็นการขยายสินค้าขยายอาชีพนำ ให้เราพยายามครับ สิหาสินค้าที่มันคุณภาพ มาให้พี่น้องได้กิน
ขนมจีนเฮาก็กำลังรอสติกเกอร์ค่ะ กับ
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์พวกปลาแห้งอีหยังถ้าสั่งเป็นกิโลเฮาก็ซีลแล้วก็ติดสติกเกอร์ให้พร้อมจั่งซี้นะคะ
น้ำปลาร้าเราผลิตเองครับ
เพิ่งได้
เผ็ดมวก นี่หมูยอครับ เห็นบ่หมูยอเขานี่
อืมกินเลยตอนนั้น
มันแน่นเลยครับพี่น้องไม่เกาะตัวนะพี่น้องเห็นบ่
มันเป็นหมูยอหนังมันเลยเกาะ
หมูยอหนัง แล้วผมมักกินหมูยอหนัง เปิดปลาแดกบองขึ้น หั่นหมูยอข้าวเหนียวครับ สุดยอดเลย อร่อย
พี่น้องสังเกตว่ากินน้ำดูๆนี่เผ็ดคักๆ
ตะลุ่มดุมบุนี่ครับหมูยอโอ้ได้หลายดิหมูยอ
อืม
อย่ามาตีมือไปไหมล่ะ
ไม่ได้ตี
มัว
โอ้เผ็ด
ตอนนี้ผมเริ่มค้นหาหมูยอครับโอ้ว่าเป็นยัง
นะ
เผ็ด
เผ็ด
ยำได้จี๊ดจ๊าดมากน้ำยำก็เป็นสูตร
กุ้งเนี่ยเราบ่ต้องเอาลงลวกเราต้มน้ำร้อนแล้วก็มามาอั่นลวกเอา
น้ำยำของสูตรของเขาเองอยากให้มาชิมครับอร่อยนี่จุ้งจุ้งจุ้ง
อู้
นี่ลุงแม่น้ำเลยนะ
พี่น้องเผ็ด
ต้องกินให้หมดภายในคืนนี้นะ
หืม
อื้อหือ อร่อย
กินเลย คนหายังพี่หมูยอ
กุ้งเฮากับเป็นกุ้งธรรมดาเนี่ย กุ้งจากสมุทรสาครพี่น้อง
กุ้งกำลังหวานพอดีเนาะน้ำลวกซ้ำนี่
อย่าไปลวกหลาย อย่ากินดิบหลายอ่าพยายามกินสุกๆดิบๆ เห็นบ่ อ่ะเห็นบ่ กุ้ง โอ้กุ้งกับหมูยอยังเต็มเลยครับข้างล่างเพีย ใช้มือนะครับขออนุญาตบัตรข้ามเด้อ
โอ้ยพี่น้องอิ่ม อิ่มน้ำแล้ว
หืม
กินน้ำเข้าไปเนาะ
โอ้ แม่นแล้ว
โอ้ยเผ็ด
หมูยอแซ่บ อร่อย
มื้อนี้มารีวิวให้แล้วเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี เพิ่นขอมา หยิบเลย อืม ความเผ็ดเนี่ย
โอ้โห หมูยอ เหลือเยอะแยะเลย
ได้หลาย
สองคนอย่าคิดว่าจะหมดนะฮะ
คนเห็นหยังกินโลดตักกินโลดนั่นน่ะ
มันเผ็ดอ่ะ
เอาเผ็ดก็อย่าคนได้ล่ะ
หาแนวมันแซ่บไหม หาแนวมันแก้เผ็ดไหม
นี่นี่พักนี่แก้เผ็ดเอา
กุ้งตัวสุดท้าย โอ้โห
อืม
มันนุ่ม มันนุ่ม
นุ่มอีหลีห้ามบ่ต้องลวกโดน
กุ้งนี่ถ้าลวกสุกมากก็ไม่ไม่อร่อย กินดิบไรก็ มันเป็นแต่แหละ ลวกสักนิดนะครับ เพื่อความปลอดภัยของชีวิต อิ่มครับ
อืม คือว่าบอกกินให้เบิด นะพี่น้อง
พอละ พี่น้องครับ อย่าลืมนะพี่น้องเด้อผลิตภัณฑ์ของเฮาครับพี่น้องครับปลาแห้งของเรานะฮะ ตอนนี้ โกอินเตอร์ไปแล้วครับพี่น้องครับไปหลายทั่วประเทศทั่วโลกเลยทีเดียวนะฮะหลายประเทศที่สั่งไป
เดี๋ยวจะได้ส่งอีกตอนนี้
พี่น้อง พี่น้องทางฝั่งไทยแล้วก็ สนใจทักมาหาแพรวพราว
จ้ะ
ว่าเฮือเถอะ
โอ้ย สนใจทักไลน์มาค่ะ เอ บี บี สองสี่ห้าเจ็ด หรือว่าจะโทร ศูนย์หกสี่แปดสามหนึ่งศูนย์สี่เก้าเจ็ด ค่ะ
ครับ
บ่ไหวแล้วเอาเกลือมา
เดี๋ยว เดี๋ยวอ่านตามนี้กันแล้วกันพี่น้องครับ หน้าจอสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เกลือมา เกลือข้างหลังมัน เทิงผุน
โอ้